My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
เอาละครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยเลยนะครับผมวันนี้พบกับผมในฮิสทีวีกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเกมที่ใกล้จะเปิดตัวใน store ไทยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใกล้จะเปิดตัวแล้วนะ ก็ประมาณอีกประมาณ 3 วันหรือเปล่า3หรือ 2 วันเนี่ยครับ ก็เลยจะมาเตรียมความพร้อมก่อนเข้าไปเล่นที่เซิร์ฟเวอร์ไทยเลยนะครับผม ก็เลยมาเตรียมเล่นนะผมทดลองเล่นดูนะครับว่า ระบบเป็นยังไงนะผมเวลาเปิดที่เซิร์ฟไทยเราถึงจะได้ใส่สุดนะครับ จะได้ไม่เดือดด่าๆอะไรนี้นะครับ โดยโอเคครับ ระบบแรกที่ผมจะแนะนำเลยนะ ก็คือ ข้างบนนี้ครับผมระบบพวกนี้นะ โดยหนึ่งเลยครับ เก็บค่าพลังตามที่เรากำหนดเก็บค่าพลังตามที่เรากำหนดนั่นเองนะผมซึ่งเป็นโอกาสที่เก็บที่จะได้ ซึ่งเป็นโอกาสเก็บได้ยากมากนั่นเองนะครับผมเพราะดูสิต้องใช้พลังถึงแสนกว่าๆเลยนะ ถึง300,000นะครับผมจะได้สีของเจ้าตัวนี้มานะผมไม่ดูชื่อนะไม่ได้ดูนะ ไม่ได้ดูเรื่อง Bleach มานานแล้วนะผมได้ดูประมาณ แค่ไม่กี่ตอนเองนะครับผมก็เลยจำชื่อไม่ได้นะผมส่วนนี้ บอกได้ว่าดีมากๆนะการล็อกอินของเซิร์ฟเขานะผมก็คือ วันแรกแจกเพชรนะครับผม200 เม็ด วันที่2ก็จะแจกเพชรของตัวนี้นะครับผมก็คือแจกตัว SR ตัวนี้ ซึ่งคือผมโหลดมาเล่นตอนประมาณ เที่ยงของเมื่อวานหรือเปล่าวะ ไม่ใช่สิผมโหลดมาตอนเมื่อคืนของตอนประมาณเที่ยงคืนของเมื่อคืนนะ ก็ไม่รู้ว่ามันนับจากตอนนั้นหรือเปล่านะผมก็เลยล็อกอินได้เป็น2วันแต่ที่จริงผมเพิ่งเล่นได้แค่วันเดียวเองนะ ครับผมก็ยังงงเหมือนกันนะคือวันที่7เราจะได้เป็นตัวนี้นะครับผมหัวหน้าหน่วย10นะครับใช่หรือเปล่าวะ น่าใช่นะหัวหน้าหน่วย10คนนี้นะครับ น่าจะใช่ละ เป็นตัว SR นะผมมี skill ที่เกี่ยวกับการแช่แข็งหรือเปล่านะที่ได้ยินเขาเล่นมาแล้วก็เป็นตัวที่เขา นิยมปั้นกันเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ตัวแรกนี่นะผมที่ผมจะเติมมันนะถ้าเข้าเซิร์ฟไทยผมก็คือเบียร์คุยะนะ คือเติม VIP หรือเปล่าเติมเงินครั้งแรกหรือเปล่านะได้เบียร์คุยะมานะครับผม น่าจะนะ ประมาณ VIP 4เหรอ ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดเข้าไทยมายังไงผมก็จะเติมเอาแน่นอนครับผมสำหรับเบียร์คุยะนี่ครับผม ระบบต่อมาเลยนะผมก็คือจะมี4ตัวละครหลักๆนี้นะผมที่มันขึ้นอยู่นะ ตัวนี้ก็เป็นอิสระอีกตัวหนึ่งนะผมที่ได้ยากที่ได้ง่ายมากนะผมเขาจะให้เราเก็บ สะสมตัวละครไปนะผมให้ครบตามที่มันกำหนดนะแล้วเราก็จะได้สิทธิ์ของเจ้าหน้ายิ้มตัวนี้มานะผมซึ่งผมก็ได้18สิทธิ์แล้วนะซึ่งถ้าเป็นตัว SR นี่เราจะได้ทั้งหมด6สิทธิ์นั่นเองนะผม มีเวลาก็คือ47วันเลยนะก็เหมือนกับซันจิในเกมวันพีซนะครับผมนี่มีระยะเวลาประมาณ38วันใช่หรือเปล่านะก็โอเคครับสำหรับระบบ การล็อกอินและก็การทำภารกิจตัวละคร SR นี่นะครับผม แล้วก็ระบบต่อมาเลยครับผมก็คือ ระบบร้านค้าซึ่งผมเพิ่งปลดล็อกเลยแค่นี่ครับผมร้านประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้วิธีหาเหรียญพวกนี้นะเหรียญม่วงตัวนี้ส่วนนี้ก็คือ เล่นกับเพื่อนนะครับผมเป็นภารกิจเหรียญกับเพื่อนนะ นี่ก็เป็นเหรียญ arena แล้วก็นี่ก็เป็นการเลื่อนขั้นตัวละครหลักของเรานี่นะครับผม คือระบบนี้ก็จะเหมือนกับเกมแนวประมาณ บันทึกลับ3ก๊กนะหรือเกม Samurai Master ที่ผมเคยเล่นไปนะผมก็คือ มันจะให้เรานะผมปลดล็อกอีตัวนี้นะครับผมพยายามตัวละครของเรากลายเป็น S R S R แล้วก็ UR อะไรก็ช่างนะครับผมมันจะเพิ่มให้เราตัวละครเราแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับ ค่าปลดล็อกตัวนี้นะผมก็จะมีตัวของอิจิโกะนะครับผมหลักๆเลยนะส่วนตัวพวกที่เหลือผมไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นตัวไหนบ้างนะ ครับประมาณนี้ครับแล้วก็ ต่อมาเลยผมก็คือระบบตัวละครเลยนะครับผมก็คือการอัพตัวละครนะ ซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับเกม turn-based ทั่วไปนี่นะผมก็คืออัพได้เป็นแบบปกตินะก็คือ มีอุปกรณ์นะผมที่เขาเซตมาให้เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มีน้ำยานะผมให้เราอัพตัวละครนะครับผม แล้วก็ชิ้นส่วนอัพขั้นนี้นะผม แล้วก็ เศษอัพดาวนะครับผมแล้วก็ skill นะผม แล้วก็ที่ผมไม่ค่อยแน่ใจนะว่าเป็นอะไรนะก็ โดยรวมแล้วระบบนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเกม turn-based ทั่วไปเลยนะครับเดี๋ยวขออัพเวลก่อนนะฮะอัพเวล ผมจะอัพเวลตัวหลักๆของผมนะเอาที่ตัวที่ผมสุ่มได้มาแล้วก็ไล login นะ คือตัวละครพวก R อย่าเพิ่งไปอัพมันนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ว่าคิดว่าจะเอามันอยู่ในทีมแล้วนะสำหรับตัว R นะ จะเอาไว้แต่อิจิโกะที่มันสามารถเลื่อนขั้นได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ครับผมระบบต่อมานะครับผมไอ้ก็จะเป็นกล่องครับผมเก็บใส่ของนะกล่องใส่ของครับผมเดี๋ยวขอเปิดเลยนะมันเป็นกล่องอะไร อ๋อกล่องชิ้นส่วนครับผมขอเปิดเลยก็แล้วกันเนาะไหนๆก็มาละ เปิดยับๆเลยนะครับผมโอเค ส่วนเศษตัวนี้นะผมก็เอาไว้อัพตัวละครเหมือนกันนะครับเศษตัวนี้นะ อัพตัวละครอย่างอิจิโกะนี่นะผมอัพไว้นะครับ เป็นอัพเศษอัพตัวละครนี้นะครับผมสำหรับชิ้นส่วนตัวแดงๆนี้ที่แรกผมนี่นึกว่าแต่มันเอาไว้ แลกพวกตัว UR นะที่ไหนได้ไม่ที่ไหนได้ครับผมมันเอาไว้อัพตัวละครนะเป็นเศษ คล้ายๆเศษสกุลในวันพันแมนนั่นเองนะครับผม ส่วนระบบต่อมาก็คือระบบการจัดทีมซึ่งเกมนี้จะจัดทีมได้ทั้งหมด6ตัวละครนั่นเองนะครับผมสูงสุดคือ9ตัวละครนี่ครับผมสูงสุดคือ9ตัวละครซึ่งตำแหน่งที่จะไปจัดอยู่ในฝันร้ายนี่นะครับผมผมจะขอเรียกว่าฝันร้ายนะ ก็ประมาณนี้สำหรับการจัดทีมนะก็จะมีทั้งหมด4สายแล้วก็มี3ตำแหน่งนะครับผมก็จะมีตัวของมังกรหรือเปล่าเนาะ มังกรเสือฟินิกซ์แล้วก็รูปเต่าอันนี้นะครับผม ก็ถ้าเกิดเราจัด3สายน่าจะได้โบนัสอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่นะ ส่วนสายดาบนี้ก็จะน่าจะเป็นโจมตีครับผมโล่นี่ก็น่าจะเป็นป้องกันหรือเป็นสายแทงนะ ส่วน speed นี่ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นสายอะไรนะ speed นะเดี๋ยวผมจะไปแปลทีหลังนะครับผมหรือไม่ก็ รอเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยนี่นะผมแล้วค่อยไปดูกันทีเดียวเลยนะ แล้วก็นี่ครับที่พลาดไม่ได้เลยครับผมก็คือภารกิจรายวันนะครับผม แนะนำทุกคนนะถ้าเกิดทุกคนที่จะเล่นเกม turn-based นะคือพยายามทำภารกิจรายวันนี้ให้ครบนั่นเองนะผมตามที่เขากำหนดไว้เราจะได้ของรางวัลที่เยอะมากเลยนะผมและอีกอย่างในเกมนี้ก็คือมีระบบแจก VIP ด้วยนะครับผมซึ่ง เราทำภารกิจนี้นะผมเราก็จะได้ VIP นะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูภารกิจ VIP นะเดี๋ยวขอรับภารกิจนี้ก่อน นี่เป็นภารกิจ rank หรือเปล่านะผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะเดี๋ยวนะภารกิจ VIP นี่ครับผมภารกิจ VIP ครับนี่ จะเป็นรูปตัว V นะผมถ้าเกิดเราทำภารกิจตัวนี้ครบปุ๊บเราก็จะได้เลื่อนขั้นเป็น VIP นี่นะผมตามที่เขากำหนดให้นะ นี่ได้เป็น100แต้มนะครับผมซึ่งมันมีภารกิจเกี่ยวกับ VIP ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แต่มันจะมาครั้งละภารกิจนะครับผม ส่วนภารกิจที่เหลือเข้าไว้อัพเพื่อที่จะเอาสิทธิ์ของตัวละครหลักของเราอันนี้นะครับผม ก็คลิกไปมั่วเอานะครับผมเพราะว่าเรายังไม่รู้ไงเพราะว่ามันยังเป็น ภาษาอังกฤษอยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าเซิร์ฟไทยเลยเนาะแล้วค่อยมาทำด้วยกันเลยนะครับผมโอเค ส่วนระบบต่อมาก็คือระบบการเข้ากิวนี่นะผมซึ่งตอนนี้ไม่มีใครรับผมเข้ากิวเลยนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไปทำไมเหมือนกันนะเพราะว่ายังไงก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะเพราะว่า โหลดมาเตรียมความพร้อมเฉยๆนะถ้าเกิดมี กิวไหนที่เปิดรับผมก็ ขอเข้าด้วยนะครับผมนี่ขนาดกิวนี้ยังเข้าไม่ได้เลย เข้าไม่ได้ <laughs> ส่วนนี้ก็จะเป็นระบบการฟาร์มนี่นะครับผมไม่รู้ว่าจะมีฟาร์มอะไรมั่งซึ่ง ผมปลดล็อกได้แต่ฟาร์มเหรียญนี่นะครับผมก็คือขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมยังเล่นยังเวลยังไม่ถึงนะ น่าจะยังไม่ถึงเลยนะครับผม ส่วนระบบต่อมาคือระบบการเล่น arena นี่นะผมก็จะมี2โหมดนี่นะผมซึ่งนี่จะปลดล็อกตอนเลเวล40นะผมส่วน arena ก็จะเป็นทั่วเป็นประมาณนี้ครับผม arena นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหม นี่มีคนไทยเล่นเยอะอยู่นะผมว่านะ ซึ่งมันไม่ได้แยกเซิร์ฟเวอร์นะผมคือมันรวมเซิร์ฟเวอร์เราเข้าด้วยกันเลยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูระบบ PVP เลยนะเดี๋ยวขอเลื่อนหาศัตรูแป๊บหนึ่งนะขอหาคนที่พลังต่ำๆก็แล้วกัน ผมไม่ค่อยแน่ใจว่า มันเกี่ยวกันหรือเปล่าว่าพลังเยอะกับพลังเยอะกับ combo ว่าทีมไหนจะชนะนะผมไม่รู้กันนะผมเดี๋ยวขอดูกันดูก่อนนะแป๊บหนึ่ง โอเคคนนี้แล้วกันนะผม นี่ครับมันก็จะมีเข้ามาในหน้าแบบนี้นะ เราก็กดตัวสีเหลืองนี้ไปเลยครับผม แล้วก็รอดูนะ โดย arena มันจะให้เราเล่นแบบ auto นี่นะผมเราจะไม่สามารถกดมือได้แต่ว่าเราสามารถปรับความเร็วได้ด้วยนะครับ แล้วก็ดูแอนิเมชันพวกนี้ไปนี่นะครับ ขอข้ามเลยแล้วกันนะครับ เราจะดูว่าเราจะชนะหรือเปล่านะ ชนะอยู่ครับผม โอเค นะครับ ระบบ คือระบบการเล่นมันจะเป็นระบบการเล่นที่แสนพิเศษมากเลยนะสำหรับเกม turn-based นี้นะครับ คือมันเป็นการเล่นการแบบกดปุ่ม combo นะผมเดี๋ยวผมเข้ามาให้ดูเลยนะ ในระบบเนื้อเรื่องหรือ dungeon นี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีเล่นนั่นเองนะครับ จุดเด่นของเกมนี้เลยผมว่าน่าจะเป็นจุดเด่นของตัวนี้แหละครับผมโอเค กดเข้ามาเลยครับ นี่ครับเราดูนะครับผมสังเกตตัวที่ตัว P นะถ้าเรากดปุ๊บมันจะขึ้น combo แบบนี้ครับผมก็คือเราสามารถต่อ combo ได้ยาวๆเลยนะครับ พยายามกดไอเทมตัว P นี้ให้ได้เยอะๆนะครับผมเราจะสามารถ combo และทำให้บอสเจ็บหนักนะครับผมหรือทำให้เคลียร์ monster ได้เร็วขึ้นนะครับสำหรับการ กด combo ปุ่มตัว P นี้นะ ถ้าเกิดเรากดโดนนะเดี๋ยวมันจะกดไม่โดนนะครับผมมันจะทำให้เราตีแล้วเราต่อ combo ไม่ได้เองนะครับผมหรือถ้าไม่กดกับไม่กดนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ระหว่างการกดกับไม่กดนี่มันจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวดูซิว่าจะได้ใช้อะไรไหมมันถ้ากดเรามันกดมันจะขาด combo ขาดช่วงนี้นะครับผม เอาละ เรามารอดูวิธีการใช้ ulti นะครับผมวิธีการใช้ ulti ก็ง่ายนิดเดียวครับผมก็คือให้เราลากขึ้นแบบนี้ครับลากขึ้นไปนะครับถ้าเราจะใช้ได้ก็ลากขึ้นไปนะครับก็คือ ถ้าหลอดสีเหลืองเต็มนะผมเราก็จะสามารถใช้ ulti ตัวละครนั้นได้เลยนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับแบบนี้นะ ตัวที่ชนะหรือปิดเกมได้มันก็จะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้นี่นะครับผม ถ้าตัวชนะหรือทำ damage ปิด damage ของบอสได้เลยนะครับ แต่จะมีแอนิเมชันเล็กๆน้อยๆให้เราดูด้วยนะครับ ซึ่งผมจะข้ามนะ โอเคข้ามเลยครับผมเพราะว่ายังไงเราก็ไม่รู้เนื้อเรื่องแล้วเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถอ่านได้นะครับ แต่ผมไม่อ่านไงเพราะผมไม่เก่งอังกฤษ โอเคแล้วก็รอมันโหลดแป๊บนึงครับ พอเราจบด่านเราก็จะได้รวบรวมกล่องโบนัสแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ไปด่านต่อไปนะ ผมลืมบอกไปนะครับผมว่า มันมีภารกิจของเรานะก็คือการเก็บดาวนี่นะผมเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะแป๊บนึงนะขอรับของที่ก่อนแป๊บนึงโอเค ก็คือภารกิจนั่นเองนะผมนั่นคือการเก็บชิ้นส่วนนั่นเองนะครับผม เวลาเราเก็บดวงดาวนะผมเวลาเราเก็บดาวของแต่ละด่านครบนะเราก็จะได้ตัวละครของ SR ตัวนี้มานะผมเป็นพี่แว่นนั่นเองนะผมซึ่ง ถ้าเราเก็บด่านครบเราก็จะได้ชิ้นส่วนของตัวละครมาด้วยนี่นะผมอันนี้จะเป็นอิจิโกะร่างไหนไม่รู้นะน่าจะเป็นร่างดาบเล็กนะครับผมเขาเรียกว่าร่างดาบเล็กนะ แล้วเป็นสกีนวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมเป็น skin หรือว่าเป็นตัวละครนะ ถ้าเกิดเราเล่นครบนะเนี่ยเราก็จะได้ชิ้นส่วนนี้มาด้วยนะนี่ครับผมนี่ไง ปลดล็อกพอดีแล้วครับผม มาดูเลยครับผมอีกดเราจะขึ้นกลายเป็นอีดาแบบนี้ครับผมเห็นไหม มันก็จะขึ้นกลายเป็นดาแบบนี้เองนะครับแล้วก็กดอัพไปเลยครับผมแล้วก็กดรับของด้วย อย่าลืมรับของนะครับผม บอกเลยว่าเกมนี้คือแจกจริงๆนะผมสายฟรีบอกเลยว่าอยู่ได้แน่นอนครับถ้าเกิดไม่เล่นแบบว่า ถ้าเกิดไม่เล่นพึ่ง arena นะคือยังไงก็เล่นได้แน่นอนครับเพราะว่าระบบเกมนี้มันแจกของเยอะมากๆครับผมถ้าเกิดเราไม่เล่นแบบซีเรียสกับ arena นะ คือเกมนี้คือเล่นได้ยาวๆเหมือนกันนะผมสำหรับเกม Bleach นะผมว่า เป็นเกมที่จะมาเป็นคู่แข่งวันพันแมนแน่นอนครับผมเพราะระบบการเล่นมันก็สนุกใช้ได้เลยนะสำหรับเกม Bleach นะครับผม ซึ่งทุกคนก็โหลดมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับคนที่อยากทดลองเล่นก่อนที่จะเปิดเข้าเซิร์ฟหลักนี่นะครับผมมาเตรียมความพร้อมเหมือนกับผมนะ ก็คือถ้าเกิดเราเตรียมความพร้อมแล้วใช่ไหมเราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับถ้ามันเปิดเซิร์ฟไทยนะเพราะยิ่งเป็นภาษาไทยด้วยอีกนะครับผมเราก็มีพื้นฐานที่เรามาเล่นเซิร์ฟนอกอยู่แล้วนะเราก็น่าจะรู้ ระบบเบื้องต้นนะผมก็อาจทำให้พลังเราเพิ่มขึ้นสูงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาในช่วงต้นเกมเลยนะครับผมต้นเกมเราน่าจะได้มีพลังเพิ่มขึ้นสูงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ โอเคขออัพของแป๊บนึงนะ ตังค์ไม่พอหรือเปล่า ไม่ใช่สุดลืมเลเวลตังค์ไม่พอเลยแล้ว โอเคไปครับผม อัพไปอัพไป แล้วก็ครับผมน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับ ระบบคร่าวๆหรือระบบเบื้องต้นนะเพราะว่าผมก็ยังปลดล็อกเลเวลได้ไม่สูงนะก็เลยไม่รู้วิธีที่จะ เพิ่มพลังง่ายๆนะครับผมสำหรับผมก็จะมารีวิวระบบเบื้องต้น ระบบเกมเบื้องต้นคร่าวๆนะผมก็จะมารีวิวประมาณนี้นะผมสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วจะเป็นพระคุณแบบงามสำหรับผมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้โชคดีมีชัยนั่นนี้นะครับบ๊ายบาย
My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.